บอ่า เมื่อนี้ทางช่องอ่ะสิพามาเบิ่ง ตรงนี้นะครับ ตรงอ่า หน้าคูโบต้านะครับหน้าตรงหน้าคูโบต้าแก้งคอนะครับเส้นถนนสายชัยภูมินะครับอ่าชุมแพแก้ง ชัยภูมิชุมแพแหละครับอ่าเขามาจากชัยภูมินะครับเขาสิเลี้ยวซ้ายเข้ามาทั้งสองสามหมอนะครับถ้าเขาตรงไป เราจะไปอ่า ขอนแก่นนะครับ ตรงนี้ที่ไปภูเขียวนะครับเบื้องน้ำตรงนี้นะครับไป ถ้าท่านเดินทางมานะครับขอให้ท่านระมัดระวังนะครับตอนตอนกลางคืนนะครับเพราะว่าถ้าเขาให้เขาชิดขวาไว้นะครับ <coughs> ชิดขวาริมนั่นนะครับเพราะว่าอันตรายนะครับน้ำไหลแห้งนะครับเบื้องนะครับ เนี่ยครับอ่าเพิ่นก็มาแก้ไขอยู่แต่ว่าก็แก้ไขบ่ได้นะครับเพราะว่าอาจจะตรงนี้อาจจะเป็นแอ่งกระทะนะครับ นะครับน้ำมันไม่ยงไปนะครับเพราะเบิ่งน้ำกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนก็ตกก็ถือได้ประมาณ จักสิบนาทียี่สิบนาทีแล้วล่ะครับแต่ว่าน้ำตอนนี้น้ำก็ไหลนะครับเพราะเบิ่งน้ำกันเลยนะครับ เนี่ยครับ ตรงหน้าคูโบต้าแก้งคอนะครับ เป็นถนนสายชัยภูมิภูเขียวนะครับ สายชัยภูมิภูเขียวนะครับ เห็นว่าครับรถออกมาครับเบิ่งน้ำกันนะครับ เบิ่งความ มันนะครับ <laughs> ของน้ำนะครับอ่า อ่าท่านก็ถ้าเป็นรถเก๋งนะครับเป็นรถเก๋งนะครับอ่า ถ้าเป็นรถเก๋ง ให้เราเลยทางขวานะครับอ่าเขาแล่นเลี้ยวขวานะครับเขาที่ไปบ้านศรีสง่านะครับอ่าบ้านนาหนองทมนะครับ เขาสามารถเลยไปพ้นที่มีซอยลัดเข่านะครับซอยลัดเข่าตรงบนนะครับขออนุญาตใส่เนียวซี่นะครับเพราะว่า อ่า บางที่ท่านมาตรงนี้นะครับเนี่ยครับตรงตรงนี้ครับตรงอ่าริมทางนี่ตรงนี้สิลึกนะครับรถเพิ่นก็ รถเพิ่นก็ที่คิดขวานะครับสังเกตเพิ่นที่คิดขวาทุกคันนะครับ นะครับน้ำน้ำไหลนะครับ ถ้าตอนนี้ฝนก็ถือว่าว่าตกแห้งนะครับเพราะ จากเมื่อที่ทางช่อง ถ่ายลงไปนะครับเมื่อนั้นก็น้ำเหตุกะทิไหลกว่านี้กับเมื่อนี้ก็ฝนมันก็ที่ตกมาเรื่อยๆนะครับเพิ่นว่ามีพายุเข้านะครับ ขอให้ท่านโปรดระมัดระวังนะครับถนนเส้นนี้นะครับเนี่ยครับถ้าเป็นรถเก๋งก็อาจจะที่พร้อมมาได้อยู่นะครับ ถ้าตกขนาดนี้นะครับ ถ้าถ้าว่าแล้วเห็นเส้นเหลืองนะครับ เส้นเหลืองก็ติด <coughs> อยู่ริมขวานะครับริมการรถเก๋งสามารถพอสัญจรได้อยู่นะครับ แต่เที่ยวที่เข้าไปเส้นน้าน้องทมนะครับ เส้นน้าแก่น้าน้องทมนะครับเนี่ยครับมาเบิ่งน้ำกันนะครับ เพราะว่า นะครับ นี่ที่นี่ก็เส้นไปทั้งบ้านตำบลนาหนองทมนะครับ ไปเส้นนี้นะครับ เอาเข้ามายูเทิร์นนะครับเขาที่ยูเทิร์นตรงนั้นนะครับแล้วก็เขาที่เข่าทั้งนี้นะครับ มาจากทางในอำเภอแก่งคอนะครับ อ่าเลิกงานมาเขาก็ที่ยูเทิร์นตรงตรง ตรงนู้นนะครับ ตรงป้ายพันข้าวอะไรวะครับโอ้พันเข่าก็อยู่ใกล้นะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับมาเบิ้งเบิ้งเบิ้งอ่าเพิ่นแลนนะครับเนี่ยครับเบิ้งมอไซค์เพิ่นก็แลนนะครับอ่า นะครับเพราะว่าตรงนี้ถ้าเป็นเขตแถวแก่งคอถ้าคนในพื้นที่จะรู้จักนะครับเพิ่นติดเขียนแลนชิดขวาเลยนะครับ ถ้าเขามาจากต่างจังหวัดนะครับพยายามอย่าแซงนะครับ ถ้าเขามาจากต่างจังหวัดรู้สึกว่าถนนเส้นนี้ฝนตกแรงนะครับถ้าเขามาจากต่างจังหวัด ก็ให้ท่านระมัดระวังครับพยายามอย่าแซงซ้ายนะครับให้เอาคิดริมขวาคือรถที่มันแล่นมานะครับเพิ่นสิรู้จักนะครับ นะครับ เพิ่งทั้งนั้นกับน้ำไหลนะครับพุ่นละครับเพิ่งน้ำนะครับพุ่นละครับ อ่าคลิปนี้ ขอเตือนภัยนะครับเป็นเป็นเป็นคลิปเตือนภัยนะครับเตือนภัยที่เราผ่านไปผ่านมานะครับอ่าพี่น้อง เอ่อที่ท่านเดินทางนะครับเนี่ยครับรถคันนี้ครับเนี่ยครับ ต้องเหยียบเต็มที่แล้วนี่เป็นรถกระบะนะครับเพิ่นกับไปได้นะครับสังเกตบ้างนะครับรถเพิ่นนี่ ถ้าเป็นคนในพื้นที่นะครับเพิ่นเพิ่นที่คิดขวาทุกคันเลยนะครับ เพิ่นที่คิดทั้งขวานะครับ นะครับก็มีเจ้าหน้าที่มามาดูแลนะครับเจ้าหน้าที่มาดูแลอย่างดีนะครับ นะครับเขาให้เขาคิดขวาคือรถที่เพิ่นแล่นมานะครับอ่า นะครับถ้ารู้สึกว่าฝนตกแรงนะครับถ้าเรามาถึงเขต ช่องสามหมอนะครับจะเป็นสามแยกช่องสามหมอตรงไฟแดงนะครับ เขาเขารู้สึกว่าฝนตกแห้งนะครับเขาก็ เขาก็สามารถชิดขวาคือรถติดเพิ่นแล่นมานี่นะครับทุกคันนี่นะครับเพิ่นนี่ชิดขวาทุกคันนะครับอ่า แสดงว่าเพิ่นเป็นคนในพื้นที่นะครับอ่าเดี๋ยวครับเขาชมไปน้ำกันเด้อครับ นะครับเพิ่นนี่ชิดขวาทุกคันนะครับแต่บางท่านก็บางทีก็ เขาก็บ่ค่อยชินเส้นทางนะครับเขาเดินทางทางไกลนะครับถ้าเขา นั่นมากอะฝากฝากเตือนไว้นะครับเขาสามารถ เบิ่งไว้เก็บไว้เป็น ประสบการณ์ได้นะครับเพราะว่าหน้าฝนตกยามใดนี่ก็คือยามนั้นแหละครับตกแห้งครับ นะครับเพราะเบิ่งน้ำกันนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับนะครับบนสวมวัดพุ่นนะครับแต่ว่าถ้าเขาจะไปบ้านนางต้มสีงาเขาก็เลยไป เขาก็สามารถไม่ซอยเข้าไปได้นะครับซอยลัดไปได้นะครับ นะครับ นะครับพอชมไปน้ำกันนะครับเบิ่งเบิ่งนะครับ นะครับเบิ่งรถเก๋งคันนั้นนะครับเบิ่งรถเก๋งคันนั้นลุยมานะครับถ้าเป็นรถเก่าเนี่ยโอ้ผ่านไปบ่ได้นะครับผ่านยากอันนี้ก็ ครับเมื่อนี้ก็ถือว่าน้ำว่าว่าปันใดนะครับถ้าเป็นอย่างเมื่อวานนี่น้ำน้ำที่เพียงพุ่นเลยนะครับ เส้นเหลืองเสียหายเลยนะครับ นะครับ เขาชมน้องกันนะครับเป็นคลิปต่างๆครับชมน้องกันครับก็ฟัง เป็นน้ำนะครับ อันนั้นครับว่าแม่นป้ายทะเบียนรถหลุดแต่ครับหรือว่ายังไงครับทั้งคนครับ แต่เมื่อนี้ครับว่าเห็นเจ้าหน้าที่มันมาเบิ่งเลยนะครับ มัว ยังไงเด้อครับ ครับมื่อนี้ก็ที่ชมมาน้ำกันเด้อครับ นะครับ เพราะว่าตอนกลางคืนบางทีเขาอ่ะเหลียวบ่เห็นเนาะครับถ้าเป็นรถกระบะเพิ่นก็สิแล่นได้นะครับรถสูงถ้าเป็นรถเก๋งนะครับเขาต้องระมัดระวังนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับคลิปนี้นะเบิ่งนะครับขนาดรถกระบะคันนั้น เกือบถึงเครื่องเลยนะครับเกือบถึงเครื่องเลยนะครับอ่า ครับเพิ่นมีการแก้ไขแล้วครับ แต่ว่าเพิ่นก็สิแก้ไขบ่ได้นะครับ ว่าสงสัยแถวนี้ก็สิเป็นแอ่งกระทะนะครับน้ำท่วมทุกปีนะครับ ยามใดก็ท่วมนะครับ นะครับ มาเมืองกันเลยนะครับ เขาก็เป็นแค่ว่าหน้าฝนนะครับ ถ้าเป็นหน้าแล้งก็ถือว่าธรรมดานะครับก็แล้งได้ปกติก็เป็นเฉพาะหน้าฝนนะครับ อ่า ถ้าฝนตกเด้อครับไปถ้าฝนตกมานี่ก็ ให้ระมัดระวังนะครับเพราะสังเกตเบื้องทางเขามาถึงช่องสามหมอนะครับ ถึงไฟแดงถ้าฝนตกแรงให้ชิดขวาเลยนะครับ เอาเขามาเสียนเจียงพ่อนะครับเนี่ยครับ ถ้าเป็นคลิปวันยาวนะครับที่ขอจบคลิปตรงนี้นะครับสวัสดีครับ